นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารถิสัทธา เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ วาขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ พุทธกามโมละเพพุทธังธนากามโมละเพธนังอธิกาเยกายายายะเทวนัง ปิยตังสุตวาอิติปิโสภะคะวายมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนัง จัตตุสัจจาสัพพังละสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกลาทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเลสภกุณากโลหะทะเยเมอนุรุทโธ สาลีปุตโตจะทักขิเนโกทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคลาโนจวมะเกทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุลากัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชตา นรเชติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชรันตาสีลเตเชนะ อังคมังเกสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกัง ทัคชังปัทโตอาสีวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมรปริตัญจะอาชานาชิยสุตกัง อากเสชทนังอาสีเสสาปาการสันทิตา ชินนาวรสังยุตาสัพปปาการลังคตา วาตาปิตาทิสัญชตาภาหิรชัตตุปัทวา หเสสาวินยังยันตุอนันตาชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชลมัชฌัมหิวิหรันตังมหิตเล สัทธาปรินตุมัง สัทธาปรินตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตลายโย สัพธัมมานุภาวะปาริโตจรามิชินะปัญชเลติ อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม ญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรูปัชฌายาจาริยนังโหตุสุขิตาโหตุคุรูปัชฌายาจาริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตังอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ